Hello 大家好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราซื้อทำคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อมาอธิบายหลักไวยากรณ์ภาษาจีน ซึ่งหลักไวยากรณ์นี้นะคะ จะอยู่ในบทเรียนของเราในหนังสือเรียนของเราแล้วนะคะ โครงสร้างหลักไวยากรณ์นี้นะคะ คือคำว่าเหินนะคะ เหินบวกด้วยคำคุณศัพท์ เหินแปลว่าอะไรคะ เหินแปลว่ามากใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะไปดูคำคุณศัพท์กันนะคะ คำคุณศัพท์ของเรานะคะ จะประกอบไปด้วย คำแรกนะคะ ช่วย ช่วย แปลว่าหล่อ นักเรียนออกเสียงตามเราชื่อด้วยนะคะ ช่วย หล่อ เพี้ยวเหลี่ยง เพี้ยวเหลี่ยง สวย เกาซิ่ง เกาซิ่ง ดีใจ ชงหมิง ชงหมิง ฉลาด ขืออ้าย ขืออ้าย น่ารัก โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ตัวอย่างประโยคแรกนะคะ เราจะสังเกตเห็นไหมคะ ว่าเราซื้อจะ ใส่สีเป็นสีแดงกับสีเขียว สีแดงคือคำว่าเหินใช่ไหมคะ โครงสร้างของเราคือเหินตามด้วยคำคุณศัพท์ แสดงว่าคำคุณศัพท์ของเราคือตัวอักษรจีนที่เป็นสีเขียวใช่ไหมคะมาดูตัวแรกประโยคแรกกันนะคะ他很帅他很帅เขาหล่อมาก他很帅เขาหล่อมาก คำคุณศัพท์ใน ประโยคนี้คือคำว่าช่วย ถูกต้องไหมคะ ประโยคต่อไป 弟弟很高兴弟弟很高兴คำว่า เกาซิ่งคือคำคุณศัพท์ถูกต้องไหมคะ ประโยคนี้เลยแปลเป็นภาษาไทยว่าน้องชายดีใจมาก ต่อไปประโยคที่3他很漂亮他很漂亮คำคุณศัพท์คือคำไหนคะ คือคำว่าเพี้ยวเหลี่ยงถูกต้องไหมคะ คือคำว่าเพี้ยวเหลี่ยงที่แปลว่าสวย ประโยคนี้เลยแปลว่าหล่อนสวยมาก ต่อไปประโยคสุดท้ายโหจื่อเหินชงหมิง โหจื่อ เหินชงหมิง ลิงฉลาดมาก ลิงฉลาดมาก คำคุณศัพท์คือคำว่า ชงหมิง นักเรียนทันไหมคะ เข้าใจไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจเราสามารถกดหยุดแล้วก็ไป ย้อนดูได้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในเรื่องไวยากรณ์ของเราในบทที่ 1 นะคะ พอเราดูวิดีโอนี้จบแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดวัดความรู้ด้วยนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ในระบบนี้ครูจะทำแบบทดสอบไว้ให้ด้วย เพราะฉะนั้นดูคลิปวิดีโอนี้ให้เข้าใจแล้วก็ไปทำแบบทดสอบด้วยนะคะ มีการเก็บคะแนนด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย 再见 ไว้พบกันใหม่นะคะ。